สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวยุพภพรบุญชมรหัสนักศึกษาหกสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดสี่สองเก้าหนึ่งมาจากหน่วยการเรียนอุดรธานีสวัสดีค่ะดิ znaczy, ฉันชื่อนางสาวนรุมนสมบูรณ์รหัสนักศึกษาหกสามห้า0นหนึ่งแปดสี่สามศนย์สี่มาจากหน่วยการเรียนอุดรธานีค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพัชรมาลวรสอนรหัสนักศึกษาหกสามห้า6นหนึ่งแปดสองหก สวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์วิ่งเดชรหัสนักศึกษาย t 6 3 5 1 1 8 4 2 3 1่สีสวัสดีค่ะชื่อนางสาวพิมพิรายพันพิมรหัสนักศึกษา635 118 431 2หน่อวยการเรียนทางไกลจังหวัดอุดรธานีชิงเวินมีเฟื่จงใจนะใจนะข้านเต้าเลยมาข้านเต้าเลยเจอรีอยู่อยาเก้ามา โยเจอเปิ Japan, him, ้นชิงเหิน <be> ต <be> ัวจงกว่าเหลินตัวฉี่ห้วนยงเชิงป้ายจือเตอเตอเนอวอหมายสานนินห้าเย้าปีเตอมาเจอรี่อยู่มืยอปีมาโยจ่าหน้าเปี้ยนหน้าวอปายอู้ฉือ ชื่อเมยปีบเ้าไมะขเย่าพินยหน้่เสียว่าข้านข้านข้านเราเมื่นไม้เทียกาวปีถงต้อยกา,างหมามช่เหลนอหรือเชียาม่ามินมา,ยาอ,อาย่างนี้หรือไม่ม้างเนมียนันข้านๆ้าเลเสล้เสอบคุ 不合适。我们五张贴高一关没通。有香蕉糕吗？有的，在这需要帮忙的就可以，只要我。现在这种冰淇淋在走促销，卖三送一。太好了，那我在那一。 坏吧！已用三百五十，只是国五小票，小票上面有，外下您可以刷下,下，再用。什么用了数字三这张小便九可以呢，倒着数。好的，谢谢。